สวัสดี ชาวโซเชียลแคม หนูมิมี่นะคะ
มาพินมาพินอยู่ไหนเนี่ยลูก ไปซื้อน้ำปลาให้แม่หน่อย จะกินไหมข้าวเนี่ย
จ้าแม่ ไปเนี่ยจ้ะ
เฮ้ย
แม่คะแม่คะ น้ำปลา1 ขวดจ้า
น้ำปลาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่จ้ะ
20 บาทค่ะ
ขอบใจจ้า แม่จ๋าทำอะไรอยู่จ๊ะ
ไปเปิดทีวีให้แม่หน่อย
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มีการบุกทลายโรงงานน้ำปลาเถื่อน ที่กศน.ตำบลสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ
สวัสดี ชาวโซเชียล มิมี่รู้แล้วนะคะ ว่าน้ำปลาแท้น้ำปลาปลอมทดสอบกันยังไง
คิดไม่ถึงว่าจะได้เจอเธอกับฉันแค่เพียงสองคนมันโชคชะตาเล่นกลให้เรามาพบกัน ในวันที่คิดถึงเธอและเธอนั้นก็คิดถึงกัน ใจเธอกับฉันตรงกันในวันที่บังเอิญลมอะไรที่พัดพาเธอมาเจอฉัน ว่าลมนั้นอยาก